世界最大的贪污，是吗？当然，
การออกมาวิจารณ์สหรัฐว่าเป็นชาติที่มีการคอร์รัปชันมากที่สุด
搞得世界大崩溃是什么来的？这个世界。
ทั้งยังวิพากษ์ไต้หวันและฮ่องกงบ้าน
Once again in the spotlight, but not for his movies.
เกิดว่ากำลังมีปัญหาจากการให้เสรีภาพแก่ประชาชน
Chan's latest opponent is Hong Kong's freedoms.
มากเกินไป คือทัศนคติ ของเฉินหลง
Southern People Weekly.
Close connections and personal and political networks.
พระเอกนักบู๊ ชาวฮ่องกงวัยห้าสิบแปดปี ซึ่งมีท่าที
These in turn leads to lucrative financial opportunities.
สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างชัดเจน จนล่าสุดได้ รับการแต่งตั้งให้
Hong Kong action star Jackie Chan has long been one of China's most internationally recognized celebrities.
เป็นหนึ่งในสมาชิก สภาที่ปรึกษาทาง การเมืองของจีนหรือซี พี พี ซีซี แต่ตำแหน่งนี้ก็ถูกต่อต้าน
Chan's comments echo similar ones he made in
จากชาวฮ่องกง ที่ไม่พอใจการแทรกแซง
Chan will serve for a five-year term alongside.
ทางการเมืองของจีนแผ่นดินใหญ่ ช่วงปีที่ผ่านมาทางการจีนพยายามดึงคนดังเข้ามาดำรงตำแหน่งในสภาที่ปรึกษาทางการเมืองเพื่อใช้ชื่อเสียงของบุคคลเหล่านี้มาลดความขัดแย้งทางการเมืองกับฮ่องกงและไต้หวัน
To get to know and learn about other industries I'm not familiar with.
ที่ผ่านมาจึงมีคน ดังมากมาย ทั้งที่เป็นนักกีฬาเช่นเหยาหมิงและหยุนดีลีนักเปียโนชื่อก้อง
Hong Kong movie star Stephen Chow is better known 是九点支付宝。
รวมถึง เหล่าคนดัง ฮ่องกงได้แก่โจซิงฉือเจิ้งจือเวยและหวังเป่าเฉียงจาก Lost in Thailand รวม ถึงไดอาน่า
Is known as the design boss because
ผังตันอดีตดาวยั่วก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น
and left a message on Weibo saying
ที่ปรึกษา ของ ซีพี พี ซี ซี เช่นกัน
she attended her first.
The comments have caused an outcry from Hong Kong residents who cherish civil freedoms that can't be found in main.
ปัจจุบันกระแส ต่อต้านการแทรกแซงการเมืองของจีน แผ่นดินใหญ่กำลัง แพร่หลายในฮ่องกง
He has long been on the record describing his fellow Chinese
ส่งผลให้ ชาวฮ่องกงไม่น้อยต่อต้านเฉิน หลง ที่เข้า ข้างพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยการ
Beginning to feel that we Chinese need to be controlled.
วิจารณ์ว่าฮ่องกงไม่ควรให้ประชาชนมีเสรีภาพมากเกินไป
guide him. Recently, he went on the record saying that protest rights should be respected.
จนเกิดกระแส เรียกร้องในฮ่องกง เพื่อคว่ำบาตร Chinese Zodiac ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขามาแล้ว โดยเอมิลี่หลิว สมาชิกสภานิติบัญญัติของพรรคประชาธิปไตยฮ่องกง กล่าวว่าการแต่งตั้งเฉินหลงของทางการจีน แสดงให้เห็นว่าจีนไม่ได้สนใจต่อความต้องการของฮ่องกงอย่างแท้จริง เพราะแม้เฉินหลงจะยังเป็นที่นิยมในฮ่องกง แต่มีชาวฮ่องกงไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับทัศนคติของเขา โดยเธอชี้ว่าครั้งสุดท้ายที่คนดังของฮ่องกง
Bicycle rickshaw scooped up the injured.
รวมใจกันต่อต้าน
Others were shunted onto bikes and
พรรคคอมมิวนิสต์จีน เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยประท้วงที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อปี หนึ่งพันเก้า
on the streets leading down to the main road.
ร้อยแปดสิบ เก้า แต่วันนี้หลายคนต่างหวาดกลัวทางการจีน และไม่ต้องการตัดโอกาสกอบโกยชื่อเสียงในจีนแผ่นดินใหญ่ ที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตอย่างสูงในปัจจุบัน ซอนนีโฮ รองผู้อำนวยการศูนย์ Greater China Studies กล่าวว่า หลายปีมานี้จีนพยายามดึงนักแสดงดังจากฮ่องกงและมาเก๊ามาแสดงในภาพยนตร์ที่ต้องการใช้เป็นสื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเขตปกครองพิเศษและไต้หวัน ด้วยเนื้อหาหนังที่ส่งเสริมความยิ่งใหญ่ของชนชาติจีน ทั้งผลงานช่วงก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ทั้ง Beginning of the Great Revival หรือ The Founding of a Republic จนถึงหนังย้อนยุคสมัยราชวงศ์ฮั่น ทั้งการรวมชาติจีนในฮั่นยุคต้นจาก Painted Skin หรือ The Last Supper จนถึงฮั่นยุคปลายที่จีนเริ่มแตกออกเป็นก๊กเป็นเหล่า ที่พบได้ในภาพยนตร์เกี่ยวกับตำนานสามก๊กที่ผลิตออกมาหลายเวอร์ชั่นช่วงไม่กี่ปีมานี้